นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ เราจะมาบอก เคล็ดลับวิธีการ กำจัดเพลี้ยหอย แบบง่ายๆ อันนี้เนี่ยนี่รอยที่ ผมเคย ฉีดไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ Black Pearl นะฮะ Black Pearl ของเรา เป็นฟอร์มกอครับ ส่วนอันนี้ก็ มีเพลี้ย ทำให้ต้นเหลืองเลยนะนี่สังเกตนี่ ทำให้ต้นเหลืองเลยนะฮะ ตอนนี้วิธีการกำจัดก็นอกจากใช้สารเคมีแล้วก็ วิธีการกำจัดง่ายๆของผมนะครับ ลองเอาไปใช้ตามกันดูนะครับ นี่มันก็จะมีด้านในลึกๆแต่ผมไม่ได้ซื้อยาฉีดผมซื้อสเปรย์นี่เลย สีสเปรย์เคลือบเงา นี่เลยนะฮะเคลือบเงาสีสเปรย์รถยนต์ พ่นเลยสังเกตอันนี้พ่นไปแล้วรอบนึงเบามากเลยครับ นี่ผมก็จะพ่นแบบนี้เลย นี่พ่นแบบนี้เลย ต้นไม้ไม่ตายนะครับนี่พ่น Black Pearl Black Pearl นี่ครับพ่นด้านใน ต้นไม้ไม่ตายนะครับ ผมก็จะพ่นอย่างนี้ พ่นเลยแต่ไม่ได้พ่น นี่นะนี่ พ่นไปเลย แมลงก็จะตายเพลี้ยหอยก็จะตาย นะครับนี่เรามาดูกัน นะครับ นี่ <coughs> วิธีการกำจัด แมลง ผมเข้าใจว่า น่าจะไปเคลือบ ทำให้แมลงขาดออกซิเจนหรือว่าอะไรเนี่ยมันทำให้แมลงตายอ่ะ ต้นไม้ไม่ตายนะครับ แต่เคลือบเงาเป็นแว็กเคลือบไปเลย โอเคนะครับ